ที่เราที่เอาไปโฆษณาให้เขา
อ่า ครับ ใช่ เอ่อสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งนะครับพาพี่น้องมาชมแปลงนาที่ไหนครับเนี่ย
อำเภอราชบุหลวง
อำเภอลาดบัวหลวงนะครับจังหวัด
จังหวัดอยุธยาครับ
อยุธยานะครับโดยมากับพี่พี่พรนะครับเดี๋ยวถามสัมภาษณ์พี่พรก่อนนะครับ
ครับ ครับ
นี่ครับพี่พรเนี่ย อ่าเป็นคลังประจำอำเภอลาดบัวหลวง
ใช่ครับ
อ่าเอามาแนะนำ
ใช่
ตอนแรกเนี่ยเรามาแนะนำเนี่ยเขายังไม่ยังไม่รู้จักเทนเดอร์นะครับยังไม่ได้แนะนำเขา
ยังครับ ใช่ครับ
อ่าแต่ก็เลยอ่าได้หวานเฉพาะใบหยก
แนะนำใบหยก ใช่ครับ
โอ้แต่แค่ขยะหวานเฉพาะใบหยกเนี่ยกอข้าวหนาปึ๊ดเลยนะครับ
ครับ
แล้วข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยลดหายลงไปเยอะเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ก่อนเยอะครับผลิตเยอะเขาล่อ
เมื่อก่อนนี่เยอะมาก
ใช่
โอ้เมื่อก่อนนี่เยอะมาก
ใช่ครับ
อ่าเสียดายเราไม่รู้จักเขาก่อนหน้านั้นนะครับ ก็เลยได้แต่ใช้ใบหยกเดี๋ยวก็มากิ่งทองตามมา
ใช่ ครับ
นะครับคุณบุญโชคเอาเอามาถอนออกมาดูสิว่า อ่าความอันนี้สมบูรณ์มันเป็นยังไง นะครับ อ่าความ
โอ้รากยาว
โอ้รากยาวมากเลย อ่า โอ้
ปกติถ้าใช้ปุ๋ยเคมีรากมันจะไม่ยาวขนาดนี้นะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่โอ้นี่
อันนี้รากยาวมากประมาณ
นี่รากยาวครับเราไม่มีน้ำล้าง
ประมาณยี่สิบเซนได้ เสียดายไม่มีน้ำล้าง
เออ เสียดายไม่มีน้ำล้างเลยไม่เห็นมันขาวแต่ดูสภาพของต้น
สีขาว
ดูสภาพของต้นเป็นไงครับ
บอกบน
ต้นสมบูรณ์ฮะสมบูรณ์แต่กอดี
อ่าโอ้โหสมบูรณ์ดีมากครับพี่น้องครับ
รากยาวครับแบบนี้รับรองว่าลมมาไม่ล้มเลยนะ
อ่าอ่า อ่าไม่ล้มอ่าใช่
นะฮะราก
เห็นไหมครับเนี่ยครับ
โอ้รากแก้วรากแขนง
นี่ครับอ่า
รากฝอยเต็มไปหมด
อ่า นี่แตกกอไปแล้วหลายต้นเลย
ใช่ครับ
แล้วสังเกตดูแมลงมันก็กินตรงปลายนะครับแต่ว่ามันต่อไม่ได้
ใช่
มันไปต่อไม่ได้มันบินหนีไปแล้ว
ใช่เหมือน เหมือนมันไม่ชอบ
เนี่ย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 ครับ เออ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเห็นเห็นรอยแมลงนะ
ใช่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกินนะครับเนี่ย
มันมาเลียหน่อย
ใช่
เออมันมากัดแต่ว่ามันกัดไม่ได้มันก็บินหนีไปไปนาแปลงอื่นดีกว่า
ไถไทยอ่ะ
แปลงอื่นน่าจะอร่อยกว่า
นี่ครับ เอออร่อยกว่านี่คือนี่ครับโอ้รากขาวเลยนี่ขนาดไม่ได้ล้างน้ำ เนื่องจากน้ำไม่มีครับพี่น้องครับ น้ำไม่มี
รากยาวมาก
เออคือน้ำไม่มีในนาก็เลยล้างไม่ได้นะครับ เนี่ยเห็นฝั่งฝั่งนี้โอ้โหรากยาวนะครับนี่ครูสมบูรณ์มากเลย ลดปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งเยอะนะครับเยอะไปเลยนะครับนี่ครับนี่ตัวอย่างครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ครับถ่าย
เราต้องใช้กี่ x ครับหรือไม่ต้องใช้ x
ใช่เอ๊ะอันเดียวเลยครับผม
เอา x หนึ่งเดียวนะ
ใช่แล้วก็ถ่ายว่าเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะถ่ายให้ใกล้ๆ
ดูความสมบูรณ์ของใบข้าวครับตั้งแต่ต้นยันปลายเลยนะครับ ก็คือตรงโคลนเนี่ย เขาจะมีรากเดินดีหาอาหารได้ข้าวก็แตกกอสมบูรณ์เพลี้ยแมลงเนี่ยจะไม่มากวนครับพี่น้องครับสังเกตดูได้ครับ จะไม่มีเพลี้ยพวกแมลงพวกอะไรมารบกวนเลยเพราะเพราะว่า หนึ่งคือต้นแข็งนะครับใบตั้ง นี่นะครับเขาเรียกว่าเขียวใบตั้งครับพี่น้องครับโอ้โหดูดูรูปย้อนสอนไม่ได้มันจะปักมือเราเลยก็คือมันจะมีคมมีหนามนะครับมีหนาม การที่มีหนามเนี่ยคือป้องกันแมลงเวลาแมลงมาเกาะปุ๊บมันจะปักอกนะครับปักอกแมลงโป๊ะเลย มันก็จะเจ็บหรือมันจะกัดมันก็ลำบากมันก็เลยโอ้ ไม่ไหวบินไปที่อื่นดีกว่านะครับ <laughs> อันนี้ธรรมชาติของมันนะครับเขาเรียกว่าใบหยกเนี่ยเขาช่วยในเรื่องของการทำให้ต้นแข็ง ใบแข็งเขียวใบตั้งมันจะไม่เขียวแบบดำนะครับ เนี่ยรากเดินดีแล้วลมพัดนี่มันจะไหวปลิวนะครับ แล้วแมลงมาชักใยไม่ได้เมื่อชักใยพันม้วนไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็อยู่ไม่ได้มันวางไข่ไม่ได้ครับ พอวางไข่ไม่ได้มันก็หนีไปนะทำให้ต้นข้าวนี่แข็งแรงนี่ครับ เหตุผลที่ทำไมต้องใช้ใบหยกครับพี่น้องครับนี่แหละลุงเขียวเที่ยวทุ่งรายงานจาก อำเภอลาดบัวหลวงจังหวัด
พระนครศรีอยุธยาครับ
พระนครศรีอยุธยาครับสวัสดีครับ